นักเรียนเอาหนังสือภาษาพาทีขึ้นมานะคะ เราเปิดบทที่หกบทที่แปดก้าวให้ไกลไปให้ถึงลูก
ก้าวให้ไกลไปให้ถึงแต่ถ้าก็ไม่ไกลก็อย่าไปทางนั้น
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะนักเรียน
อ้าวเอ้ยหนังสือหนังสือหนังสือหายไปไหนเนี่ย
เจอไหมคะ
เพจครูโอ
ขออนุญาตใช้เพจคุณครูโอเหมือนเดิมนะลูกนะ เพราะว่าเป็นเพจที่เข้าใจง่ายนะ
ไปให้ถึง
ถ้าคนที่ไม่ได้ไปส่งงานไม่ไปส่งได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ
ไม่ผิดอะไรไหมครับ
วันนี้ครูจะให้นักเรียนเล่าประสบการณ์ที่นักเรียนได้พบหรือประสบมา ไหน ใครมีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังบ้างคะ
ผมครับคุณครู
สรุปโครงการที่เป็น
ถ้าอย่างนั้น วิ่งออกมาเล่าด้านหน้านี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ ผมตั้งชื่อเรื่องว่า ก้าวให้ไกลไปให้ถึง
สวรรคต ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ใครบางคนอาจจะชอบเล่นกีฬา บางคนอาจจะชอบเล่นดนตรี ใครจะชอบอะไรผมไม่รู้ แต่ตัวผมเองชอบทั้งกีฬาและดนตรี
อ๋อของ
ผมเล่นกีฬาได้แทบทุกชนิด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกีฬาในร่มหรือกลางแจ้ง
หนูสอบ
แต่ดนตรีนั้นผมได้แต่เป็นนักฟังไม่ใช่นักดนตรี
หนูสอบออนไลน์ แล้วก็มี
ผมเคยคิดว่า
สาม เลยค่ะ
กีฬากับดนตรีน่าจะรวมกันได้ ผมจึงเอาวิทยุมาเปิดเพลง แต่ผลที่เกิดขึ้นคือเพื่อนๆสมาธิหลุดสติลอย
ค่ะ สอบก่อน
เพราะมือก็อยากตี ขาก็อยากเต้น ทำให้วงปิงปองปั่นป่วนไปหมด
ว่า
สุดท้ายผมเลยต้องหอบวิทยุกลับบ้าน ล้มเลิกการรวมดนตรีกับกีฬาตามแนวคิดนี้เสีย ต่อมาผมได้ความคิดใหม่ที่โรงเรียนมีชมรมแอโรบิก
ค่ะ
การเต้นแอโรบิกนี่คือทางเลือกที่น่าจะใช่ เพลงก็สนุกสนานเร้าใจ ขยับแข้งขยับขาเต้นไปตามจังหวะที่ผู้นำบอก ถึงจะดีอย่างไร ผมก็ขอมาแค่ครั้งนี้ เพราะทั้งกลุ่มมีผมเป็นเด็กผู้ชายคนเดียว ผมจึงถูกแย่
อ่านักเรียนในเรื่องนี้นะคำว่าผมในที่นี้นะคะก็คือกริดกริดในหนังสือเรา
คุณครูสุครับ
ค่ะ
คนที่ไม่ไม่ได้ไปส่งงานจะผิดอะไรป่ะครับ
ดนตรีไหมอ่ะดนตรีไหม ไม่ส่งหรอกไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าจริงๆมันต้องมีตาปั๊มด้วยไงคือเป็นการแบบว่า recheck ว่านักเรียนอะ
อ๋อ
เรียนออนไลน์จริงมีหลักฐานเผื่อมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะเราจะได้รู้อ๋อเนี่ยคุณครูหนูมาส่งตลอดเลยนะมีงานส่งนะอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
การส่งอัลบั้มอ่ะมันก็คือการส่งเฉยแต่เราไม่มีหลักฐานเนี่ยว่าแบบ หนูได้รับการตรวจในสมุดด้วยลายเซ็นคุณครูนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ
อ่ะ
ครับ
โอเคนะคะ ต่อเลย
ถูกล้อตลอดเวลา เพราะฉะนั้นชมรมนี้จะไม่มีสมาชิกที่ชื่อวินอีกต่อไป บ่ายวันอาทิตย์ ผมเปิดโทรทัศน์ดูรายการต่างๆ จนกระทั่งไปสะดุดตาเข้าที่ช่องหนึ่ง เด็กหญิงเด็กชายคู่หนึ่งกำลังเต้นรำด้วยจังหวะที่สนุก
อ่านักเรียนนะคะ ในเรื่องนี้นะคะกริดเนี่ยเขาก็มีความคิดว่าดนตรีกับกีฬามันสามารถไปด้วยกันได้ เริ่มที่อันแรกเลยก็คือ กีฬาอะไรที่เขาลองเล่น กีฬาอะไรคะ
ปิงปองครับ
ปิงปองปิงปอง
ปิงปอง ถูกต้องกีฬาปิงปองและประสบความสำเร็จไหมเมื่อเขาเปิดเพลงเล่นกับดนตรีเอ่อเล่นกับกีฬาปิงปอง
ไม่
ไม่เพราะว่าทำให้ไม่มีสมาธิในการเล่นใช่ไหมคะทำให้เล่นไม่ดีเสร็จปุ๊บกริดก็เลยยกเลิกไปมากีฬาประเภทที่สองคืออะไรลูก
ไม่ครับก็ แอโรบิก
อืมคุณครูสุครับครูสุครับ
ลงแอโรบิกเออ ครับ
คนที่เขาคนที่แบบเขาเขียนแบบในสมุดแบบ สมุดเล่มเดียวเลยครับแล้วแบบเขียนทุกวิชาหน้าเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผิดเปล่าครับ
ไม่ผิดครับก็เอามาส่งได้ค่ะ
อ๋อครับ
ก็มาส่งได้ครับคุณครูวันนี้คุณครูแต่ละวิชาในสายชั้นป ห้า จะมานั่งรอตรวจเนี่ย นะครับช่วงสามโมงครึ่ง
อ๋อครับครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ พอจบเรื่องแอโรบิกใช่ไหมคะแอโรบิกนักเรียนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นการเต้นคู่กับดนตรีมันก็น่าจะไปได้สวยเนาะมันน่าจะตรงกับที่กิจชอบแต่ปรากฏว่า เกิดอะไรขึ้นคะ
โดนหยอกเย้ยตลอดเวลา
อ๋อโดนล้อเพราะว่าสมาชิกในชมรมแอโรบิกเนี่ยมีแต่ใคร มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยแล้วกีดเป็นผู้ชายคนเดียวก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าตัวเองโดนล้อเลยลาออกจากชมรมนี้ไป
กิ๊ก
แล้ววันนี้วันอาทิตย์นะคะกริดก็มาเจอกับกีฬาอีกหนึ่งประเภทที่ทำให้กริดเปลี่ยนความคิด นักเรียนลองดูนะว่ากีฬาอะไรนะคะ
นุกสนาน เสียงพิธีกรที่บรรยายบอกให้รู้ว่าเป็นการแข่งขันกีฬาลีลาศ ทำให้ผมคิดได้ว่ากีฬาแบบนี้สิที่ผมต้องการ แล้วทำอย่างไรผมจึงจะมีโอกาสได้เล่นบ้าง ถ้าโอกาสนี้มาถึงเมื่อไหร่ ผมจะตั้งใจทำให้ได้ถึงการแข่งขันระดับนานาชาติเลยทีเดียว วันรุ่งขึ้น ผมเดินอ่านป้ายประกาศอย่างตั้งใจ แล้วผมก็เห็นประกาศรับสมัครนักกีฬาลีลาศรุ่นใหม่ ผมดีใจจนแทบตัวลอย เร่งเวลานาทีให้ถึงวันรับสมัครโดยเร็ว นักกีฬาหน้าใหม่ รวมทั้งผมมีจำนวนไม่น้อย นั่งรวมกันอยู่ในห้องโถงใหญ่ ฟังโค้ชให้ความรู้ ความเข้าใจถึงลักษณะของกีฬาลีลาศ ตลอดจนข้อตกลงต่างๆ ในการฝึกซ้อม ส่วนนักกีฬาเก่าจะอบอุ่นร่างกาย และซ้อมเต้นกันที่มุมหนึ่งของห้อง โค้ชยังพูดต่ออีกว่า กีฬาชนิดนี้ต้องใช้ความอดทนมาก ต้องฝึกซ้อมเป็นประจำทุกวัน เหมือนกีฬาอื่นๆ และต้องออกกำลังกาย ต้องจัดเวลาให้ดี กินอาหารให้ครบหมู่ มาฝึกซ้อมตามเวลาที่กำหนดทุกวัน สิ่งแรกที่ผมจะต้องทำคือ ต้องวางแผนชีวิตของตนเอง พอเลิกเรียน ผมจะรีบวิ่งไปออกกำลังกาย ก่อนฝึกซ้อม กลับถึงบ้านก็อาบน้ำ รับประทานอาหาร ดูรายการข่าวจากโทรทัศน์ หรือพูดคุยกับคนในครอบครัว ทบทวนบทเรียนแล้วเข้านอน พอเลิกเรียน ผมจะรีบวิ่งไปออกกำลังกายก่อนฝึกซ้อม เมื่อกลับถึงบ้านจะอาบน้ำ รับประทานอาหารเย็น พักผ่อนด้วยการดูรายการข่าวจากโทรทัศน์ หรือพูดคุยกับคนในครอบครัว ทบทวนบทเรียน
ซ้ำครับนี่ครู
แล้วเข้านอน เมื่อถึงเวลาเย็นของวันต่อมา ผมก็รีบออกจากบ้านไปซ้อมตามปกติ
หนึ่ง สอง สาม เก้า ชิด เก้า หลังยืด หน้ามองตรง เข้มแข็งหน่อย
ผมไม่เหนื่อย ไม่ท้อแท้ ไปซ้อมตรงเวลา แม้ว่าจะซ้อมเต้นซ้ำๆ เพลงเดิมๆ ผมก็ไม่เบื่อ เพราะผมมีความฝันอยู่แล้ว ภาพนักกีฬาลีลาศเด็กชายหญิงคู่นั้น ยังติดอยู่ในความทรงจำ ผมจะต้องก้าวไปถึงฝันให้ได้
วิน ใจลอยไปถึงไหน นี่กีฬาเต้นรำนะ ไม่ใช่เดินรำ ทำสีหน้าให้รู้ว่าเราสนุก มีชีวิตชีวาหน่อยสิ
เสียงของโค้ชกระทบใจผมดังปั้ง ผมคิดว่าตัวเองทำอย่างเต็มที่แล้ว ทำไมโค้ชจึงพูดอย่างนั้น ความน้อยใจวูบเข้ามาทันที แม้ผมจะพยายามปรับตัวเองอย่างไร ก็ยังไม่เป็นที่พอใจของโค้ชอยู่ดี วันนั้นผมกลับบ้านด้วยความเศร้า แต่ก็ไม่คิดจะลาออก ทั้งพ่อและแม่คือที่ปรึกษาที่ดีที่สุดของผม
แม่รู้ว่าลูกตั้งใจจริงที่จะเป็นนักกีฬาที่ดีให้ได้ แม่ว่าโค้ชพูดถูกนะ เพราะลูกพยายามมากเกินไป ตั้งใจอย่างเต็มที่ ธรรมชาติของลูกเป็นเด็กร่าเริงสนุกสนาน ก็เลยหายไปด้วย มีแต่ความเครียด โค้ชบอกแล้วใช่ไหม ว่ามันเป็นศิลปะการแสดงด้วย ใครๆก็เต้นได้ แต่ถ้าเต้นอย่างมีชีวิตชีวารื่นเริง เป็นตัวของตัวเอง แม้ว่ามันจะดีกว่านะ
ลองดูใหม่ได้ไหมลูก ลองทำอย่างที่แม่ว่า แล้วลูกจะรู้ว่า ฟ้ากับดินมันต่างกันยังไง วันรุ่งขึ้น ผมแสดงออกอย่างที่ผมเป็น ร่าเริง สนุกสนาน วาดลวดลายเต็มที่ ปล่อยตัวให้พลิ้วไปตามจังหวะเพลง
เกิดอะไรขึ้นนะวิน ดูแตกต่างกับเมื่อวาน ราวฟ้ากับดินทีเดียว
ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า ฟ้ากับดินต่างกันอย่างไร เมื่อถึงเวลาคัดเลือกนักกีฬาไปแข่งขันกีฬาเชื่อมสามัคคีระดับโรงเรียน คู่ของผมซึ่งเป็นนักกีฬาใหม่ทั้งคู่ได้รับคัดเลือกเข้าแข่งขันกีฬาลีลาศในครั้งนี้ด้วย แม้ผมจะได้เพียงรางวัลชมเชยอันดับสามผมก็ดีใจอย่างที่สุด นี่เป็นเพียงก้าวเริ่มต้นของความมุ่งมั่น ถ้าผมไม่ปรับความคิด ไม่เชื่อฟังโค้ชหรือพ่อแม่ ดึงดันที่จะทำตามความคิดของตัวเอง ความสำเร็จคงไม่ปรากฏขึ้นเช่นนี้ ผมคิดว่าผมเดินมาถูกทางแล้ว คือการทำอะไรต้องทำให้ถึงที่สุดและดีที่สุด รายการแข่งขันยังมีอีกมาก ค่อยๆเลื่อนไปทีละขั้น ผมเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม ผมต้องไปถึงการแข่งขันระดับประเทศ หรือนานาชาติอย่างแน่นอน การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งมีจุดมุ่งหมายมั่นคง แน่วแน่ในการปฏิบัติ ซึ่งพร้อมไปด้วยความเพียร มานะ บากบั่น อดทน ไม่ท้อถอย ก็จะทำให้บุคคลนั้นประสบความสำเร็จ ก้าวเดินไปสู่จุดหมายที่วางไว้อย่างสมปรารถนา ก้าวให้ไกล ไปให้ถึง เรื่อง
คุณครูครับ
กูไม่ได้เปิดไมค์ครับครูครับ
แล้ว คุณครูครับแล้วถ้าแล้ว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 ถ้าแบบมีคนเขียนในแบบสมุดวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลงในสมุดอะไรก็เอามาส่งให้รู้ว่าหนูได้เรียนแล้วก็ได้ทำงานส่งคุณครูเขา
ครับ
อืมเข้าใจไหมลูก อ่ะเรามาเรื่องเรื่องเรื่องของเรานะคะ กีฬาอย่างที่สามคือกีฬาอะไรลูก
ลีลาครับ
ไม่มีลีลาเออกีฬาลีลาศคราวนี้กีฬาเนี้ยมันก็สอดคล้องหรือว่าตรงตามที่ต้องการเลยก็คือเป็นกีฬาที่ออกกำลังกายด้วยประกอบกับเสียงเพลงด้วยนักเรียนเคยเห็นไหมกีฬาลีลาศลูก
ลีลา ไม่เคยเห็นครับ
ฮะ
เพิ่งเคยเห็นแค่ในหนังสือครับครู
อ่า ไม่เคยเห็นใช่ไหม นี่เดี๋ยวครูเปิดให้ดู
เพิ่งเคยเห็นในหนังสือ
กีฬาลีลาศมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ แป๊บนึงนะเดี๋ยว search ก่อน มันจะเป็นกีฬาสากลเลยนักเรียนเล่นได้ทุก
ลีลา
ได้ทุก อาอายุเลยมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะเล่นได้หมดเลยแล้วก็เป็นกีฬาที่เล่นเป็นคู่นะชายหญิงนะคะเขาจะเต้นเป็นคู่ อ่านี่เอาตัวอย่างนี้นะหนูเห็นไหมลูก เห็นปะ
เห็นครับเห็นครับ
เออกีฬาลีลา อ่าเต้นเน้นความพร้อมเพรียงกันแล้วก็ ตรงกับจังหวะของเพลงนะอันเนี้ยเป็นผู้ใหญ่มีเด็กด้วยนะนักเรียน
เซอร์เซอร์ชา
อ่า มีค่ะ อ่า น่าจะอายุเท่าไหร่ นะคะ นะคะจะเต้นกันไทยก็ แต่พร้อมกับ
เสียงมันดังครู
โอเคยัง โอเคแล้วนะ
โอเคครับเสียงดังเต้นกันหนังหูเลยครู
โอเค
เอออ่ะ เมื่อกี้นะคะก็คือเป็นกีฬาลีลาศคราวนี้เนี่ยกีฬาลีลาศเนี่ยด้วยความที่กิจเขาตั้งใจมากเนาะเขาตั้งใจมากปรากฏว่าผลการเต้นของเขาเนี่ยออกมาดีไหมตอนแรก
ดีเอ้ยไม่ดี
ไม่ดีเพราะว่าคุณครูหรือว่าโค้ชเนี่ยติงว่าทำไมไม่มี ไม่มีความตั้งใจตาลอยเลยใช่ไหมคะแล้วก็ดูเกร็งๆว่า
ครับแล้วก็เดินเต้น
เออเพราะว่ากิจเนี่ย
เดิน
ตั้งใจมากเกินไป ตั้งใจมากเกินไปในขาดความเป็นตัวตนขาดความเป็นธรรมชาตินะคะกิจก็เลยโดนโค้ชเนี่ยดุมาแต่กิจก็ไม่ได้ยกเลิกไม่ล้มเลิกความตั้งใจในการเล่นกีฬานี้เนาะกลับมาบ้านก็เลยปรึกษาคุณพ่อคุณแม่วิธีการแก้ปัญหาของกฤษต้องที่สุดนะคะก็คือการปรึกษาคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็ให้กำลังใจก็แนะนำว่า เราควรเป็นตัวของตัวเองนะเชื่อว่ากิจทำได้อ่าพอวันต่อไปเนี่ย
ครับ
พอวันต่อไปกฤษ กฤษก็ไป ซ้อมใหม่ปรากฏว่าโอ้โหครั้งนี้คุณ ชมเลยโค้ชชมเลยแล้วก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของโรงเรียนเนี่ยไปแข่งขันในระดับโรงเรียนด้วยนะคะ แล้วกิจได้รางวัลที่เท่าไหร่กลับมาลูก
รางวัลที่สามครับ
อ่า
ชมเชยอันดับที่สามชมเชยครู
ใช่ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้วนะคะแต่คราวนี้ครูถามนักเรียนว่าทำไมกิจถึงประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการเต้นกีฬาลีลาศ อะไร
กิจทำได้แล้วกิจทำได้
ไม่ใช่อย่างที่หนึ่งเลยคือกิจมีความมุ่งมั่นตั้งใจใช่ไหมว่าเขาต้องการเล่นกีฬาลีลาศให้ได้ครั้งแรกเนี่ยเขาโดนโค้ช ติติงแต่เขาก็ยังไม่ย่อท้อ ยังไม่ล้มเลิก
มันโดนยิงปาก
อ่ายังตั้งใจแล้วบวกกับว่ากิจเนี่ยนะคะ มีความรับผิดชอบแล้วก็มีวินัยในการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ ทำให้กฤษประสบความสำเร็จในการ เล่นกีฬาลีลาศนะถึงแม้จะไม่ใช่ชนะเลิศแต่กฤษก็ยังได้รางวัลเพราะถือว่าเป็นกีฬาใหม่ที่กิจเพิ่งจะเล่นได้ไม่นานถูกต้องไหมคะ อ่าคราวนี้
ครับ
นี่แหละคือใจความสำคัญของเรื่องนี้นะคะ ที่เขาจะสอนให้นักเรียนรู้ว่า ย่อหน้าสุดท้ายนักเรียน ย่อหน้าสุดท้ายของบทเรียนนะคะ อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองนักเรียนดอกจันไว้เลย อันนี้ก็คือใจความสำคัญของเรื่องนะคะ ที่เขาบอกว่าการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง มีจุดมุ่งหมายที่มั่นคง หมายความว่าเรามีเป้าหมาย คนที่มีเป้าหมาย แล้วก็ตั้งใจจริงๆในการที่จะปฏิบัติ ประกอบด้วยมีความเพียร ความเพียรคือความขยันใช่ไหม ขยันมานะอดทน แล้วก็ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆเนี่ย บุคคลเหล่านี้จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ นักเรียนคิดว่าจริงไหม
จริงครับ
จริงไหมลูก อ่าจริง
ครับ
ถ้าเราเอาข้อคิดของเรื่องนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน นักเรียนคิดว่าจะเอามาใช้ในเรื่องไหนคะ
การเรียนก็ได้ครู
อ่า เรื่องการเรียน เช่นนักเรียนบอกว่าหนูมีเป้าหมายใน ในการเรียนของหนูว่า เทอมนี้หนูจะต้องได้วิชาหลัก คณิตภาษาไทยอังกฤษวิทย์ สังคมได้เกรดสี่ อันนี้คือเป้าหมายของหนูถูกต้องไหม แต่ในระหว่างนั้นหนูจะต้องมีความอะไรด้วย ความขยัน
ความขยัน
อ่า ความรับผิดชอบ ขยันในที่นี้คืออะไรคะ ขยันส่งงาน
ขยันอ่านหนังสือ
อ่า ขยันอ่านหนังสือ ขยันเรียน ถ้าเรามีสามสิ่งนี้แน่นอนนักเรียนจะประสบความสำเร็จในการเรียนไหมคะ อ่า ประสบความสำเร็จ แต่ในทางตรงกันข้าม นักเรียนบอกว่านักเรียนน่ะอยากได้เกรดสี่ แต่การเรียนของนักเรียนในระหว่างเทอม ไม่ได้ตั้งใจเรียน ไม่ส่งงานเลย ส่งบ้างไม่ส่งบ้าง ตอนสอบก็ทำส่งบ้างไม่ส่งบ้าง นักเรียนคิดว่าเด็กคนนี้จะประสบความสำเร็จในการเรียนไหมคะ
ไม่
ไม่ ไม่ อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเทียบเท่ากับคนที่ขยันและตั้งใจ เนาะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ เป็นข้อคิดที่นักเรียนสามารถนำมาใช้ได้จริง ในชีวิตประจำวันของนักเรียนตอนนี้ เนาะ อ่ะ จุดมุ่งหมายหลักของก้าวให้ไกลไปให้ถึงก็คือต้องการให้นักเรียนนะคะ มีเป้าหมายในตัวเอง และสองมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำให้เป้าหมายของตัวเองประสบความสำเร็จนะ อันนี้คือใจความสำคัญของเรื่องนะคะ ต่อไปเรามาดู ภาระงานของนักเรียนนะคะ นักเรียนหยิบทักษะภาษาขึ้นมาลูก แบบฝึกหัดที่แปด
หยิบแล้วครับ หน้านี้เหรอครู
อ่า แบบฝึกหัดที่แปดหน้าอะไร
หน้าที่ หกสิบห้าครับ
ถูกต้องหน้าที่หกสิบห้านะคะ จะมีด้วยกันหกข้อ จะมีด้วยกันหกข้อ
อ่าเยอะกว่าเดิม
แต่ละอย่างหน้าหกสิบห้า
เจอแล้วครับ
อ่า หกข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่า กริด ชอบกีฬาที่มีลักษณะเป็นอย่างไร
ทั้งดนตรีและกีฬา
อ่า เป็นอ่าชอบกีฬาที่สามารถเอาดนตรีและกีฬาผสมกันได้อ่า อย่างที่สอง นักเรียนคิดว่าการเล่นกีฬาทุกประเภทต้องใช้สมาธิหรือไม่ ใช่ไหม
ใช้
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 เพราะอะไร เพราะว่ามันจะทำให้การเล่นกีฬานั้นมีประสิทธิภาพหรือว่า
สูงกว่า สูงกว่า
ดี
สูงกว่า สูงกว่าฝีมือ
อ่าหรือประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ อย่างที่สามข้อที่สามนะ เพราะเหตุใดกริดจึงออกจากชมรมแอโรบิก
โดนล้อ โดนผู้หญิงล้อ
เพราะว่าสมาชิกในชมรมแอโรบิกส่วนใหญ่มีแต่ผู้ หญิงและกริดก็เป็นผู้ชายคนเดียวนะคะ
ยิง
การที่ไปเล่นกีฬา แอโรบิกเนี่ยก็เลยทำให้ถูกเพื่อนๆล้อกริดก็เลยขอลาออกจากชมรมนะ ข้อที่สี่
ออกไปแล้ว
ถ้านักเรียนได้รับเชิญ ให้ไปเล่าเรื่องกีฬาลีลาศนักเรียนจะเล่าว่าอย่างไร อ่า
ให้เขียนมากี่บรรทัดครู
อันนี้คำตอบจะอยู่ในหนังสือเลย เดี๋ยวครูบอกหนังสือ นะคะ ข้อ สี่นะคะคำตอบจะอยู่ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ย่อหน้าที่สองลูก
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
อ่า ข้อสี่คำตอบจะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ย่อหน้าที่สองตรงที่เขาบอกว่า กีฬาลีลาศคือเห็นยัง หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าย่อหน้าที่สองอ่าเห็นหรือยังลูก เขาบอกว่ากีฬาลีลาศคือ การออกกำลังกายด้วยการเต้นรำเป็นกีฬาสำหรับคนที่รักดนตรี ต้องเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อให้สอดคล้องกับจังหวะดนตรี เป็นกีฬาที่ไม่ใช้พละกำลังอย่างเดียว แต่ต้องมีศิลปะในการแสดงประกอบด้วย นี่คือคำตอบทั้งหมด ข้อสี่นักเรียนลอกมาได้เลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าย่อหน้าที่สองนะข้อสี่นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า นักเรียนบอกชื่อกีฬาที่นักเรียนชอบอ่าอันนี้ไม่เหมือนกันแล้วนักเรียนบางคนชอบกีฬาฟุตบอลนักเรียนชอบแบดบางคนชอบว่ายน้ำบางคนชอบวิ่งนะคะนักเรียนชอบกีฬาอะไรนักเรียนเขียนมาแล้วเขาบอกว่าถ้านักเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาประเภทนั้น นักเรียนจะมีการวางแผนยังไงหมายความว่านักเรียนจะจัดการชีวิตของนักเรียนยังไงในการเล่นกีฬานั้นให้ประสบความสำเร็จเช่นหนึ่ง จัดตารางการฝึกซ้อมอ่าสองฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ หรือสามมีวินัยในตนเองอ่าอย่างนี้ก็ได้นะคะหมดเลยแล้วแต่นักเรียนนะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ อะไรเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้กริดประสบความสำเร็จในการเป็นนักกีฬาลีลาศ อะไรคะ อยู่ใน มันจะเป็นเหมือนกับข้อคิดของเรื่องอะค่ะ อะไรลูก
หน้าเดียวหน้าสุดท้ายหน้าสุดท้ายครู
อ่า อะไรที่ทำให้กริดประสบความสำเร็จในการเล่นกีฬาด้านหนึ่งก็คือกริดมีเป้าหมายที่ชัดเจนมั่นคง สอง มีความรับผิดชอบ สาม กิจมีความขยันหมั่นฝึกซ้อม นี่นะคะ ประมาณ สามสี่ ข้อนี้นักเรียนเขียนมาให้ครบเลย คำตอบจะอยู่ในย่อหน้าสุดท้ายของบทเรียนที่ครูให้นักเรียนดอกจันไว้มันคือ ข้อคิดของเรื่องนี้ อ่า นี่ก็คือแบบฝึกหัดทั้งหมด หก ข้อ มีข้อไหนสงสัยไหมคะ มีข้อไหนสงสัยไหม ครูก็อธิบายไปครบทุกข้อแล้วนะคะ ถ้าไม่มีข้อไหนสงสัยนักเรียนก็ทำไม กลับไปทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูมานะ แล้วเย็นนี้อย่าลืมเอาแบบฝึกหัดมาให้คุณครูตรวจกันด้วยนะคะ
ครับผม
นักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้รับนมหรืออุปกรณ์การเรียนในเทอมที่สองก็ให้มารับได้พร้อมกันเลยในวันนี้
ครับ
ตอนสามโมงครึ่งก่อน
ครับผม
ก่อนสี่โมงครึ่ง
ครับผม ครับ
เพราะหลังจากสี่โมงครึ่งจะไม่มีใครอยู่แล้วนะ มาได้ตั้งแต่สามโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะจ๊ะ
ครูครับแล้วถ้าไปตอนเวลาสี่โมงครึ่งพอดีเป๊ะๆอะครับ
ครูพูดว่าอะไร
ห้ามเกินสี่โมงครึ่ง
อ่ะ แล้วถ้ามันยังไม่เกินอ่ะ จะมีคนอยู่ไหม อ๋อ เรื่องบางเรื่องนะไม่เห็นลูกถามคุณเลยลูกคำตอบมันอยู่ใน คำที่ครูพูดอยู่แล้ว ใช่ไหมนี่ แสดงว่าเราฟังไม่เข้าใจ ใช่ไหมคะ
ครูเอาเวลาผมล้างจานไปนะครูเนี่ย เวลาสี่โมงครึ่งเนี่ยครู
อืม ไม่รู้นะ มันเป็นความรับผิดชอบของนักเรียนนะคะ โรงเรียนก็ช่วยนักเรียนได้เท่าที่ช่วยได้ นะ
มาให้แม่ไปรับแล้วไปล้าง
นักเรียน ก็ต้องช่วยตัวเองเหมือนกันนะคะ จะรอให้ใครคนใดคนหนึ่งช่วยตลอดไม่ได้นะ อ่ะ โอเค ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วนะคะ นักเรียนก็กลับไปทำแบบฝึกหัดนะ เดี๋ยวคุณครูจะเตรียมตรวจการบ้านนักเรียนนะคะ โอเค สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะ ให้หทัยรัตน์ไปดื่มน้ำให้ฉ่ำปอดก่อน นะคะ สวัสดีค่ะ คาบลูกเสือ
สวัสดีครับ
อ้อ
ครูเอาเลยครับ
นักเรียน ไปมีเรียนปะ
ไม่มีครับ
ลูกเสือนักเรียนไปวิ่งเล่นเปิดกองที่บ้านเองเลย ไม่ต้องรอออนไลน์นะลูก ลูกเสือคงไม่ต้องมาเรียนออนไลน์นะ
เราแค่ครับสังคม
เป็นชั่วโมง relax ให้นักเรียนเคลียร์การบ้านไป
และสังคมต้องเรียนสังคมต้องเรียน
นะโอเคไหม อ่าใช่ วิชาสุดท้ายก็เรียนไป
เคลียร์เคลียร์เคลียร์งานไปส่งใช่ไหมคะเคลียร์งานไปส่ง
ใช่เคลียร์งานไปส่งถูกต้องถูกต้องถูกต้อง หาไทยรัฐแทรกโค้กถูกต้อง หาไทยรัฐแทรก
แจ้จริงๆเจ๊เจ๊ถูกถูก
โอ้
โอเค
เจ๊
แค่นี้ละลูกเออถึงนะเนี่ยนักเรียนยี่สิบสามคนก็ถึงถึงนะเนี่ยนักเรียนยี่สิบสาม อ่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ทำไมเสียงครูสะท้อนครู